พี่โยเหรอคะ สวัสดีค่ะ น้องต่ายค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ทองสมบูรณ์คลับนะคะ เมื่อกี้ไปดูเรือนพักมา ตอนนี้กลับแล้วค่ะ
แค่เนี้ย
ค่ะ ภายในภายในสถานที่ทองสมบูรณ์คลับก็มีสามร้อยกว่าไร่นะคะ มีม้ามีเกมกิจกรรมโซนเกมอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
มาแค่นี้แหละค่ะ กลับ
ไม่ละตอนนี้กำลังจะเข้าคลับเฮาส์นะคะคลับเฮาส์เรือน
กลับแล้ว เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ
มันมี
นอนด้านนู้นนะคะ เรือนนอนด้านนู้นก็น่าสนใจนะคะ
โอ้บีบีกัน
มีบีบีกันด้วย
จะให้ดู
นี่ไง เอที วี เนี่ยที่ว่าโกคาร์ทก็มีเห็นไหมเนี่ย
ขับไม่เป็นทัวร์ชน
เราดูในโบชัวร์ได้ว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ดูได้เลยเนาะ
แบบว่าคาร์บอยคาร์บอย
กิจกรรมราคาเดียวกันหมดนะคะ
อ่าเขามีราคาบอกหมดเลย
ราคาที่
เราจะไป
เอเจนต์ร้อยสามสิบค่ะ
ขับโกคาร์ท
ลูกค้า walk in ร้อยห้า
จะไปขี่ม้าขี่ม้า
ขี่มา
เก็บเก็บขี้ม้าอะไรก็แล้วแต่เราจะไปได้
ลูกค้า walk in ร้อย
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราจะเข้าไปที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่มีใคร ร้านขายของที่ระลึกหรือเปล่า ไม่รู้มันวางไว้ตั้งนานแล้ว
ปากกาเหรอ ปากกาเหรอ
ค่ะเอา
เอาหยิบมาดิ เราเขียนเขียนเขียนอะไรนะอยู่
เราจะไปเล่นที่รถเล่นกับเขาดีกว่า เราเราไปถ่ายนู่นไหม รีบก่อนหนึ่งสองสาม
อืม
มันเขียวอ่ะมันจะนั่งเลย